ผมเจอกับคุณเพลิงนะ คุณเพลิงคุณเพลิง โอ้โหเดินเรือมาเหสวนนะครับ โอเคเราได้ฝังสูงนะครับ เราได้เปรียบนะ โอเค What should I do? โอเค เวลานั่งเล่นเราต้องแบบเอ็กซ์ไซส์บ้างนะเพื่อแบบเราจะได้ไม่เมื่อยเกินนะครับการ นั่งเล่นเดี๋ยวจะ ปวดคอปวดหลังได้ โคนกินนะ ขึ้นขุนปกติ What? โอเค ผมกินเข้าไปนะเท่ากับว่า ผมได้กำไรนะครับ เบี้ยหนึ่งนะ โดยที่ไม่โกรธแทงเพราะว่า so มันก็อันตรายเล็กน้อยแต่ว่า เดี๋ยวเราทำลายให้เป็นแบบเป็นแท่น แล้วเราก็ไปยืน <laughs> เป็นแท่นแล้วก็ไปยืนนะ เอาเรือกดเลยเพื่อ ไหลอะแทงแน่เลย ไม่ใช่ดิม้าขาดแต่ก็ได้เนาะ แซกม้า ฮะ เรือกดก่อนแล้วกัน อุ้ย ไล่ม้านะครับ มั่วมากเลยนะเนี่ย โอเคจับสองคน เพราะว่า ตัวของคู่แข่งเรามันยังอยู่ไกล เราถอยมาปิดได้นะสบายสบาย สบายสบาย What is this เฮ้ยวันนี้ผมคิดช้าเดินช้านะผมต้องลดการบรรยายลงแล้วแล้วก็ ต้องใช้ก่อนเอาเอฟเฟกต์ออกนะผมว่าเอฟเฟกต์ทำให้เดินช้านะครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs> คีย์ลับในการเราชนะคือเอาเอฟเฟกต์ออก <laughs> หยอกเล่นนะครับ โอเค เราก็ดูเกมกันต่อไปนะเกมนี้ก็ถือว่าโอ้โหมันนะเพราะว่า ผมปล่อยเยอะนะ โอเค คนหนึ่งนี้เดินได้ดีนะเดินได้เร็วนะ เรียกได้ว่าปวดหัวเลยถ้าคิดช้าหน่อยนี่แพ้ได้เลย ทำไมเราหาคู่ยากอะตอนเราดูซิว่าเราเรตติ้ง1742นี่อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ ID นี้อยู่อันดับที่45นะครับ ว้าว โอเคเลยนะ ที่ มีหน้าว่าทำไมเราถึง และ ID หลักเราอยู่ที่22นะเพราะมันหาคู่ยากไงเนี่ยกดไปก็ใช่ว่าจะเจอต้องรอนาน โอเคลองกดต่อ ไม่มีนะเลยลองกดนี้ ลองกดเล่นกับชับเม็ดดู user 91730 อือฮึ อันนี้เรากลับมาใช้เอฟเฟกต์เหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่า มันเท่ดี <laughs> โดยที่เรามีเวลาแล้วนะ10 นาทีแล้วส่งน่าจะเดินทันแล้ว โอ้ อือฮึ เราเจอกับเม็ดซ้ายนะ แล้วเราเดินมา ม้าเทียมโคนผูกเม็ดนะครับ คู่สู้เดินนานมากเลย โอ้ โอเค เรากินปกตินะ อือฮึ อือฮึอือฮึ What? Wait, what? เขาจะเอาแท่นนะ เขาจะเอาแท่นเนาะ อืม อือฮึ <laughs> ให้กินสองเลย ถือว่าเป็นเกมที่บ้าๆบอๆนะต้นนี้เราปล่อยให้กินแล้วเราก็ไม่กินไปเนี่ย เราก็ได้ยืนสูงกว่าตรงที่เรามีพื้นที่นะแต่ว่า ผมแค่อยากจะลอง ทำอะไรที่มัน สนุกสนุกอ่ะเพราะว่า ม้าถอยเราก็เสริมม้าได้แล้วก็เอาโคนไปลงช่องได้ เราน่าจะสามารถที่จะ อะไรประมาณนั้น maybe คือเราไม่น่าจะถึงแพ้แต่การถ้าเป็นแต้มเสี่ยงที่ผมเดินเราก็มีแต้มนี้ไงเนี่ยที่วางไว้เราต้องโคนมากันใช่ไหมเรามาจับเบี้ยติดลูกคาดโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องนะ เรียบร้อย GG กินลำไหนดีเนี่ย อันนี้ต้องถอยก่อนนะครับ เรามีเรือโคนสู้ม้าสองเบี้ยยังไม่ง่าย ยังไม่ง่ายที่จะชนะแต่เราไม่แพ้แน่ถ้าเราไม่ฝืนนะ อารมณ์แบบว่า เราเจอตัวเล็กอะฉะนั้นเราต้องไปที่ Open File นะครับ And now it's completely winning. ก็ เป็นเกมที่มันดี เราสวยคือผมเดินแต้มแบบบูบูนิดนึงไง มันก็จะมีโอกาสเขาเรียกว่าถ้าเขาแก้ถูกผมอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ถ้าเขาแก้ผิดเขาก็ไปเลยอะไรประมาณนั้น แต่เราก็ต้องอ่านใจเล็กๆ เอาละ เราจะต้องไวหน่อย เราปิดท้ายด้วยเกมไวกันดีกว่านะครับเพราะว่า เพื่อให้อะดรีนาลีนสูบฉีดนะ user 98356 นะครับ หรือเราจะชนะด้วยตัวแรกเลยเขาไม่เดิน เฮ้ย เราคงชนะแน่นอนอ่ะเพราะว่าคู่แข่งเราเดินช้า แต่จะเห็นได้ว่ามันกินเวลาผม2 วินะทุกครั้งที่เดินอ่ะมันแปลว่า มันมีความไอ้นี่อยู่อะแอนิเมชันมันมีความแบบทำให้เราเสียเวลาอยู่เราต้องปิดแอนิเมชันก่อนนะ ถึงจะได้การเดินที่เร็ว ผมก็จะบอกว่า ท่านใดที่แบบปกติก็ชอบดูคลิปผมใน YouTube อยู่แล้วเนี่ยหรือดูใน Facebook อ่ะจริงๆผมก็จะมีบทความเกี่ยวกับหมากรุกกันนะเท่าที่แบบผมเคยพบเจออะไรเงี้ยหรือแบบประสบการณ์อะไรเงี้ยผมบางทีผมก็จะมาเขียนใน เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะทางเพจ Facebook ก็สามารถใครที่ชอบหมากรุกเนี่ยชอบอ่านเรื่องราวเนี่ยก็ไปอ่านได้เพราะว่า ก็ดีอ่ะสำหรับคนชอบ <laughs> ถ้าไม่ดีสำหรับคนไม่ชอบ <laughs> โอเค คู่ต่อสู้เราน่าจะไปแล้วแหละเพราะว่า น่าจะนะนี่คือระบบที่ดีมากนะเราไม่ต้องไปรอจนหมดเวลาแบบ10 นาทีหรืออะไรนะ มีตั้งเวลาไว้ไหม1 นาทีถ้าไม่มาเนี่ยคุณแพ้เลยโดนปรับเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณไม่ได้เปิดหน้าเบราว์เซอร์หรือเปิดหน้าแอปของหมากรุกไทยขั้นเทพระหว่างเล่นเนี่ยไม่รู้ว่าคุณแบบไปทำอย่างอื่นหรือคุณทิ้งเกมหรือแอปเปิด AI ก็จะโดนได้ใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยมันกันไปได้ระดับหนึ่งแล้ว สำหรับปัญหาที่เจอในแอปหรือเว็บอื่นๆนะครับ นี่เบี้ยสะกดทัพของจริงนะเดินสองตาชนะเลย เอาใหม่ อำนาจคำเภา เปิดด้วยเบี้ยริมนะ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ฝังสูงเข้าไป ผมว่าเรากำลังเจอ สิ่งที่เรียกว่า หมากกำแพงเมืองจีนเนี่ย <laughs> ผมตั้งชื่อหมากกำแพงเมืองจีนแล้วกัน ไอเดียมันจะแทงละคือพวกแบบปิดประตูเลยอ่ะ What? โอเค you let me push อย่างนี้คงไม่กำแพงเมืองจีนเท่าไหร่ อันนี้คงเสร็จสีดำนะ เพราะว่า yeah so โอเค แต่จะเห็นว่าวิธีตั้งโครงสร้างของผมเห็นไหมว่าผมจะได้ยึดสเปซถ้าเกิดว่าคือถ้าคนตู้อยากปิดเขาอาจจะได้ปิดนะแต่ว่าเราต้องได้สเปซเพราะว่าถ้าเราได้พื้นที่เนี่ยเราอาจจะสามารถที่จะเปิดมันได้โดยที่เราอยู่สูงกว่าเราก็ชนะเลยอะไรเงี้ย เห็นไหมว่าเวลาจังหวะที่เราเจอหมากอุดอะถ้าเกิดว่าเราเขาอยู่ในพื้นที่แคบถ้าเกิดเราเข้าไปได้นะเราชนะเลยเพราะว่า เขาแคบไงเราพื้นที่เยอะ Just like that. What is that? It's not smooth. Okay.
น่าจะเรียบร้อยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนหรือหนังสือก็ สามารถมา สั่งซื้อหรือสมัครเรียนได้ที่เพจคุยหมากรุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook นะครับ โอเคเขาน่าจะ ออกจากเกมแล้วล่ะแต่ว่าเห็นไหม ด้วยความที่เรามีระบบนะดังนั้น ระหว่างเวลาเขาหมดก่อนกับ โอเคไหม เวลาเขาหมดก่อนเราก็ ไม่ต้องรอ โอเค